มาครับกลางแดดวันนี้อยู่กับ Pajero Sport ฮะติดตั้งฟิล์มไทเทเนียมเซรามิก 5G ฮะ มาจากค่ายวินวันฮะมาชมกันเลยฮะตัวนี้บาน่านะครับ40นะครับรอบคัน 60% นะครับมาทดสอบด้วยเครื่องฮะ พูดไปไม่มีใครเชื่อต้นเครื่องฮะตัวนี้แสงส่องผ่าน 21 นะครับนอกมืดในสว่างนะสว่างถึง 21% นะครับการรังสี UV ได้ที่ 100% เลยนะครับความร้อนส่องผ่านความร้อนเดี๋ยวฮะความร้อนรวมนะครับเข้าได้แค่ 2% นะครับประมาณ 1.4 นะฮะนี่ฮะลดความร้อนไปแล้วนะครับ IR นี่คือลดความร้อนรวมนะครับ 98.6 นะฮะ อีกหน่อยเดียวก็ 99 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแทบไม่ร้อนเมื่อรถไม่ร้อนเป็นไงครับแอร์เย็นเมื่อแอร์เย็นเครื่องยนต์ทำงานน้อยก็ประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ฮะนอกมืดในสว่างเป็นแบบนี้ฮะใครอยากได้ฟิล์ม กันความร้อนในหน้าร้อนนี้นะครับตัวนี้เป็นไทเทเนียมเซรามิก 5G เลยนะครับ นอกมืดในสว่างครับมองทางชัดเจนแน่นอนครับผม ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาสอบถามน้าได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ คลิปนี้น้าลาไปก่อนครับ